ค่าของงานที่ทำ
แล้วก็มาช่วยเขาบอกบางคนบอกว่าเขาไม่มีเงินหรอกแต่เขามีข้าวสารเอาไหมก็เอาเพราะว่าระบบไฟเจดีย์เนี่ยถ้าดับแล้วถ้า fail แล้วช็อตแล้วนี่ถ้ารื้อใหม่เหมือนกับรื้อเจดีย์เลยเรียกว่ากะตวมซี ถไง
อืม
เป็นกระท่อมกินแดด
มันไม่ได้เป็นบ้านเหมือนกันนะ
เป็นกระท่อมครับกระตวมก็คือตั้งชื่อตามภาษาพื้นเมือง
ใช่
สุรินทร์ปะเตี้ยไปมาบ้านซีถไง
เยี่ย
ซีแปลว่ากิน ปะเตี้ยซีถไง ใช้อุปกรณ์ที่มีในตลาดทั้งแทบทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นสายไฟก็ใช้สาย
อ่า
1.5 สาย
อ่า
VF ที่ซื้อตลาดกิฟตีตลาดโคมไฟก็ซื้อตลาด
อ่า
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเม็ดในมันเรา
อ่า
LED ที่เป็นระบบ DC 12 โวลต์เนี่ย ซึ่งเราสอนคนต่อก็ใช้เศษอลูมิเนียมที่คนพื้นที่ที่เขาทำร้านอลูมิเนียมเข้ามาให้ เป็น heat sink ครับข้างในนี้ใช้เศษอลูมิเนียมที่เป็นอลูมิเนียมใช้งานก่อสร้างเป็น
อ๋อ
heat sink
อ่า
คือทั้งหมดนี่เป็นเศษของหมดเลย เอามากรีดตัดก็กลายเป็นหลอดไฟละหลอดยาวแล้วเหมือนนีออนละ
อ่า อ๋อ
แล้วก็ตรงกลางนะครับตรงกลางที่เป็นบ้านนะครับตรงกลางเนี่ยเราก็จะมีให้ความรู้สึกว่าอยู่บ้านจริงๆนะคือเป็นหลอดนีออนกลม
อ๋อ
นะครับก็จะใส่เม็ด LED ไปนะครับคนอาจารย์ตุชาตินี่เป็นคนพัฒนาตัว
อืม
อินเวอร์เตอร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็ทำมา 20 กว่าปีแล้ว ผลิตในประเทศล้วนๆพัฒนาออกมาเองดีตอนหลังเมื่อประมาณสัก3 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เลยไปหาอาจารย์ตุชาติว่าช่วยเอาอินเวอร์เตอร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
เพราะเราดูแล้วว่ามันใช้กับโซล่าได้
อืม
ให้แปลงตัว
ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ท่านเองนะครับ
อืม
แค่เปลี่ยนโปรแกรมมันท่านเองคือโครงสร้างฮาร์ดแวร์ของอุปกรณ์ตัวนี้
อืม
ใช้งานได้อยู่แล้ว
อ่า
พอทำซอฟต์แวร์ปุ๊บสามารถรองรับไฟโซล่าได้เลย
อ๋อ
แล้วก็รองรับปั๊มอย่างก็ได้ก็คือใช้ปั๊มอะไรก็ได้ของแกนี่รับประกันเฉพาะศูนย์เรียนรู้นี่รับประกันตลอดอายุขัยของคนที่ทำงานนะไม่ใช่อายุขัยเครื่องนะตายเมื่อไหร่ก็เจอกันกันแล้วกันอินเวอร์เตอร์โนเวมเนี่ยเป็นตัวแรกที่เรียกว่าในโลกก็ได้
อ่า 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 อืม อืม
แต่จริงๆคนอื่นก็รู้แต่ไม่ทำกันตัวแรกในโลกที่สามารถรองรับมอเตอร์กระแสตรงกระแสสลับที่เป็น
อ๋อ
single phase ก็ได้
อืม
3 เฟสก็ได้
อ๋อ
โดยการแก้โปรแกรมแต่อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ที่รองรับมอเตอร์ single phase ที่ชาวบ้านคนจนมีใช้อยู่จำนวน 3-4 ล้านลูกตอนนี้
อืม
ไม่มีบริษัทไหนทำเลย
อืมมันไม่
เพราะว่าเขาจะขายปั๊มใหม่
อืม
ตัวนี้เป็นรถเข็น
หลวงพ่อชอบใจมากเลยผ่านมาเมื่อกี้
โมเดลนี้คนที่ทำโมเดลนี้คือ หัวหน้าฝ่ายด้านกองทัพเราเขาเรียกกองทัพเหมือนกันนะกองทัพทำอยู่นี่เหมือนกันผู้พันสุนทร
อ่า อ่า ใช่ อ่า
ผู้พันสุนทรเนี่ยเป็นแม่ทัพเป็นทหารด้วยเป็นแม่ทัพด้วยแล้วผู้พันเนี่ย
อ่า
ไป ไปใต้มาแล้วก็กลับมาก็ได้รถเข็นมาคันหนึ่ง ก็เลยเอารถเข็นเนี่ยมาต่อแผ่นโซล่าไว้ข้างบนเนี่ยทีนี้รถเข็นคันนี้เนี่ยข้อดีของมันคือว่าหนึ่งคือเกษตรกรเนี่ย ไปนา
อืม
ก็เอารถเข็นไป
ใช่
ถ้าไม่เข็นเองก็ผูกท้ายมอไซค์ไป
ใช่
แทนที่ว่าจะแบกแผ่นใส่ท้ายมอไซค์มันแบกยาก
โอ้ลำบากมากเลยนะ
นะถ้าเอารถเข็นไปหนึ่งคือใส่กระบุงกระเชอใส่ถังน้ำใส่แกลลอนน้ำมันใส่อะไรก็ของที่จะเอาไปกินอะไรได้เยอะแยะใส่ผักใส่ฟืนกลับมาได้
อ่า อ่า ใช่
นะก็เข็นได้สะดวก อันที่สองคือว่าไอ้ตัวนี้ข้อดีคือมันอวยตามดวงอาทิตย์ได้
ใช่
นะครับก็คือพอเช้าก็หมุนทางหนึ่ง เป็นระบบที่ปรับองศาได้ละเอียดมากครับ
อ่า
เพราะว่าตั้งมุมแล้วหาไม้ขอนไม้หนุนเอาก็ได้
อ่า
นะครับเราจะได้ไฟเต็มๆเลยทีนี้ระบบแผ่นนี้นะครับท่าน ระบบแผ่นนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นไฟ24โวลต์
อ่า
แต่เราใช้แบตเตอรี่12โวลต์
อ่า
เราทำหลอด12โวลต์อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพัดลมทีวีที่ใช้ในบ้านเนี่ย
12
เป็น12โวลต์หมด
ต้องแปลง
แต่อันนี้เป็น24เป็นเสียงส่วนน้อย
อ่า ใช่
ต้องจัดการทำให้เป็น12ซะ
ใช่
โดยการผ่าตัดแปลงเพศ
อ่าฮะ
นะครับจากเดิมมัน24เราสามารถผ่าตัดแผ่นเนี่ย วิธีผ่าตัดก็ไม่มีใครสอนนะครับ
อ่า
ก็เรียนรู้กันเองก็คิดว่าอ๋อรู้ว่ามันมาอย่างนี้คือรู้จิตรู้ใจมันแล้วก็ตัดครึ่งหนึ่งไปตัดครึ่งตรงข้างเลยครับข้างล่างเลยตัดครึ่งออกเสร็จแล้วก็จับครึ่งมาทบกัน
อ๋อ อ่า อ่า
ก็เท่ากับว่าฟุตบอลมี2สนามนะครับ2ซีก
อ่า
ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับ
ใช่
จับกรีดครึ่งสนามพับครึ่งมา
อ่า
นักฟุตบอลก็อยู่หนาแน่นขึ้นในสนามเดียวกัน
อ่า
กระแสก็หนาแน่นขึ้นในสนามเดียวกันเหมือนกันเพราะเราพับครึ่งแล้วตอนนี้
อ่า
มันมี2แผ่นเราพับครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นแรงดันไฟก็จะเหลือครึ่งเดียว เหลือแค่ 12โวลต์
อ่า
แต่กระแสจะคูณ2เพราะนักฟุตบอลมาอยู่ซีกนี้หมดแล้ว
อ่า
จำนวนกระแสจำนวนนักฟุตบอลก็เพิ่มขึ้นเป็น22คนแล้วตอนนี้
อ่า อ่า
ก็จะได้กระแสมากขึ้นอีกชาร์จแบตก็เต็มเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าโซล่าต้องพอดีมี พอดีมีพอดีไป
อืม
พอดีเก็บพอดีใช้
อืมอืม
ทุกอย่างต้องลงตัวมันเป็นเวลาไปสอนคนก็บอกว่าโซล่าคือระบบที่มัชฌิมาปฏิปทามากๆคือพอดีหมดเลย
อืมอืม อืมอืม
พอดีมีพอดีมาพอดีไปพอดีเก็บพอดีใช้ รถเข็นคันนี้นะครับท่านนอกจากว่าเกษตรกรที่อยู่บ้านอยู่กระท่อมแล้วเนี่ย จะต้องไปนาเนี่ยถ้าจะต้องมีรถเข็นอีกคันหนึ่งมันก็ใช้เงินอีก
อืม
เพราะเราท่องทุกวันทุกเวลาว่าเงิน100 บาทก็มากเกินไปสำหรับประชาชนแล้ว
อืม
นะเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าจะไปนาก็เอารถคันนี้ไปนาแต่ว่าสูบน้ำนี่ใช้ปั๊มไดโวตัวเดียว
อืม
ไม่ต้องมีวงจรอะไรเลยแปลงเลยมีตัวต่อตัวเดียวครับตัวต่อแค่เป็นปลั๊กท่านเองซึ่งใช้อะไรก็ได้ใช้ปลั๊กไฟธรรมดาก็ได้แต่ขีด mark ไว้ แต่ตอนนี้เรา
สามลูกครับ
ทำดูหน่อยให้มันเป็นปลั๊ก3รูนะครับแล้วก็จะสูบน้ำใส่นาได้ อย่างนี้สูบทั้งวันนะครับก็เต็มนา นาไร่หนึ่งก็เต็มแค่นี้ เพราะฉะนั้นคนก็ใช้ปั๊มราคาพันนิดๆเนี่ย กับแผ่นราคา 4,000 กว่าบาทเนี่ยกับรถเข็นราคา 1,500 เนี่ย
อืม
สูบน้ำได้และอยู่กระต๊อบเถียงนาได้ แค่นี้พอแล้วครับถ้าจะให้ไฟโซล่าใช้งานได้สิ่งที่จะต้องมีเป็นประเด็นสำคัญที่ท่องสูตรกันไว้ มาแต่ปางก่อนก็คือว่าต้องมี charger
อืม
ต้องมีอินเวอร์เตอร์
อืม
ไอ้สองตัวนี้เนี่ยหลายคนก็โทรมาหาผมตั้งแต่เริ่มทำมาว่ามีอินเวอร์เตอร์ใหม่ไหม
อืม
ถามทำไมล่ะของเก่ามันเสีย
อืม
ผมก็ถามกลับมาแล้วของใหม่จะเสียไหม
มันก็เสียเหมือนกันนะเนี่ย
เขาก็เงียบทีมันก็เสีย แล้วเปลี่ยนใหม่มันจะเสียอีกไหมมันก็เสียอีกแสดงว่า charger อินเวอร์เตอร์มันคือสังสารวัฏที่จะต้องเกิดดับเสีย
มันมีอายุการใช้งานของมัน
มันก็มีอายุอยู่ฟ้าผ่าตกใจก็เสีย
อืม
แต่เรามีวิธีกันตอนนี้แต่ว่ามันก็เสียเพราะฉะนั้นของที่เรารู้แล้วว่ามันเสียจะต้องซ่อมจะต้องเปลี่ยน
อืม
แล้วอีก 3-4 ปีก็ต้องเสียต้องซ่อมต้องเปลี่ยนอีกมันก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ครบ25
อืม
ปี
อืม
คือเราต้องการให้อยู่นานๆเพราะฉะนั้นวิธีที่จะลดการเกิดการเสียเกินการดับเกิดดับเกิดดับเรื่อยๆเนี่ยก็คือหยุดสังสารวัฏของตัวนี้ซะ
อืม
ไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์
อ๋อ
ไม่ต้องมี charger เพราะฉะนั้นเวลาบอกคนว่าถ้าไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทานไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดใหม่มันก็ไม่วน
อืม
<laughs> ไม่วนมาอีกเราก็เลยตัดพวกนี้ออกให้หมดเลย
อ่า
ให้ระบบเป็นการชาร์จตรงที่สุดซึ่งระบบชาร์จตรงเนี่ยมีคัทเอาท์มีสวิตช์
อืม
มี check valve ไฟฟ้ากันย้อน
อืม
ซึ่งตัวนี้อายุ100 ปีหมด
อืม
แบตเตอรี่ก็อาจจะประมาณ10 ปีได้
อืม
ก็เอาไป boost ใหม่เอาไปซ่อมใหม่หลอดไฟนี่10 ปีขึ้นไป10 ปี20 ปีขึ้นไปหมดเพราะฉะนั้น มั่นใจว่าไม่มีอะไรเสียเพราะทุกระบบนี่บัตรกีต่อหมดนะครับนี่หมดที่ไปหมดเลยครับ
นะครับอันนี้คือเป็นกล่องควบคุม อันนี้เป็นกล่องหัวใจ
อืม
ของในการที่เราจะ ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์คือเรารู้ว่าแผ่นโซลาร์เซลล์เราขนาดไหนขนาดไหนเรารู้ละ
อืม อืม
แต่นี่เราจะรู้ว่ามีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพเราก็จะมีตัวกำหนดไว้ฮะอย่าง
อืม
โวลต์กับแอมป์
ใช่
นะแผ่นนั้นเป็นแผ่นของ Suntech
อ่า
Polysuntech นะครับ มันเป็นยี่ห้อของแผ่นนะครับฮะแล้วคราวนี้พอเรามาปุ๊บเราเอามาผ่าตัดครับ
จีนครับ อ๋อ
อันนั้นเรามาผ่าตัดเป็นชาร์จลง
2 โวลต์
12 โวลต์คราวนี้ ถ้าเกิดเอา36ชาร์จเนี่ยมันเกินมาก
อืม
แบตเตอรี่มันรับไม่ไหว
ใช่
แต่พอตัดครึ่งผ่าครึ่งปั๊บมันจะเหลือ 18 18 ก็จะมาชาร์จลง
อ่า
12 มันจะลงได้พอดีนะฮะมันจะเกินนิดๆแต่ตัวแบตเนี่ยมันจะรับได้เพราะว่าตัวนี้เป็นแบต
อ่า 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 อ่า
deep cycle
การผ่าก็ผ่ามาตั้งแต่ ท้ายแผงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับนะฮะเราผ่า
อ่า
ตรงที่พระคุณท่านเห็น
มีกล่อง
เนี่ยนั่นน่ะคือตรงนั้นเป็นกล่องของดั้งเดิมของบริษัทเขามาเขาจะออกมาแค่บวกลบเท่านั้น
อ่า ใช่
แต่เป็น 36 โวลต์นะฮะ
ใช่
เราจะผ่าด้านนู้นครับด้านนู้นมันจะมีเซลล์บอกอยู่เป็น3 เซลล์ที่ต่อเชื่อมกันไว้เป็นอนุกรมกันอยู่นะฮะ
อ๋อ อ่า
เราผ่าตัดครึ่งปุ๊บเท่ากับว่าแยกซ้ายขวา
อ๋อ
แล้วเราก็มา ดึงสายมาเป็นรูป X
อ่
บวกไปเจอลบลบไปเจอบวกนะฮะแล้วก็มันจะเข้ากันพอดี
อ่า
นะฮะอันนั้นเดี๋ยวต้องไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
อ่า
อันนี้พอเราทำ12ปุ๊บเราก็ดึงเข้ามาเลยครับดึงเข้ามาในนี้ตอนนี้เขาจะบอกว่า
มันก็ไม่ 12ทีเดียว18
โวลต์ 18แต่มัน18มันเป็น18โวลต์ลอยครับผมค่อนข้าง
อ่า อ่า
แต่พอเราคูณ 0.7 เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ10 15 10 15นิดนิด10นั้น12กว่าอะไรเงี้ยไม่เกินครับ
ค่าความต้านทานใช่ไหมศูนย์จุด
ครับไม่เกินนี้นะฮะพอเข้ามาเสร็จก็จะบอกโวลต์แอมแต่นี่ของเราเนี่ยเราต่อโวลต์กับแอมเนี่ยนะฮะ เราต่อโวลต์กับแอมเนี่ยเอาไว้หลังตัวกันย้อนก็คือไดโอด bridge
อืม
พอเขาส่งไฟมานะเนี่ยพอนี่ตอนนี้ส่งไฟมาละเขาส่งไฟมาปุ๊บ ถ้าเกิดกลางคืนเนี่ยไม่
ไม่มีแสงแดด
มีแสงแดด
ใช่
เขาก็ผลิตไฟ
อ่า
แต่เขาเอานี่ไปผลิตคือถ้าเกิดเราปล่อยน้ำลงไปเนี่ยถ้าน้ำเสมอกันถ้าไม่ปิดไม่กั้นไว้มันก็จะย้อนกลับหรือเราดูดน้ำจากที่มอเตอร์นะฮะถ้าเราไม่มีวาล์วย้อนกลับปุ๊บเพราะนั้นเราต้องกรองใหม่อีกเราต้องไปกรองใหม่แล้วก็สูบใหม่
ใช่ มันก็ไหลกลับใช่ใช่ ใช่ ใช่
นะแต่นี่พอมีย้อนกลับปั๊บมันจะถูกตัด
อ่า อ่า
มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ฮะ
อ่า
อ๋อมันก็เช็ควาล์ว
พอเราชาร์จ
เช็ควาล์วเช็ควาล์ว
เช็ควาล์ว
พอเราส่งมาปุ๊บมันจะชาร์จลงนะฮะนี่ผมมาแล้วนะครับนี่คือสายมา
อ่า
นะมาจากแผ่นโซล่า
อืม
ก็วิ่งนะฮะวิ่งเข้าเอาบวกมานะสายขาวเป็นบวกก็จะเข้าทางด้านลบของไดโอดด้วยว่าคุณสมบัติก็มีการย้อนนะฮะเข้าไปด้านลบออกบวกครับก็จะมาเป็นสีแดงวิ่งเข้ามาครับตอนนี้วิ่งมาปุ๊บเสร็จมาถึงตรงนี้บวกลบมาเจอกันตรงนี้ละก็วิ่งฟืบเข้ามาในนี้พอด้านบวกเขาจะมีประตูปิดไว้เขาไม่ให้ไปพอไม่ไปนู่นปั๊บก็มันก็จะวิ่งฟืบมาให้เราใช้ที่นี่ครับ
อ่า
พอมาที่นี่ปั๊บเราก็จะต่อสายไปสายเมนไปตอนนี้เราก็ไปจะจำลงตามหลอดที่เราจะต้องการใช้